มาแล้วก็ดีเอา คือ เบื่อว่ะวันนี้มีคนแชร์นะ เรื่องรถอะไรวะ7 ปีจะขึ้นภาษี คือแบบ ทำเหมือนกับว่า คนไทยเงินเดือนแม่งเยอะ พื้นฐานของเงินเดือนของเราแม่งเดือนละประมาณ 80,000 50,000มึงจะบ้าเหรอ พอ7 ปีปุ๊บภาษีแม่งขึ้นทุกอย่างแม่งขึ้นเก็บตามคาร์บอนมอนอกไซด์พ่อง ไม่เปลี่ยนรถขนาดนั้นหรอก แล้วมึงบอกว่าเอ้ย มึงอยากจะให้คนไปใช้ eco car eco car ปล่อยมลภาวะน้อยนู่นนี่นั่น เฮ้ยกูถามหน่อยกูขับรถพีอูดเนี่ยกูขับไฮบริดกูไม่เห็นภาษีกูถูกเลย ไม่ต่างหรอก ที่กูปวดหัวคืออะไร คนคิดเนี่ย มันสบายไง คนคิดมึงมีรถประจำตำแหน่งไง มึงนั่งแต่รถ5 ดาว นั่งแต่รถแบบ high-end กัน แล้วไง ค่าน้ำมันมึงก็มี ภาษีมึงก็ไม่ต้องจ่าย รถมึงก็ไม่ต้องซื้อ มึงเหลือเต็มๆเลย คนทำมาหาแดกเช้ากินค่ำเนี่ย ที่เขาก้มหน้าก้มตาผ่อนรถเนี่ย คือคนที่ปวดหัว ลองผ่อนรถดูไหมล่ะ ลองไปถามกลุ่มใหญ่ๆของประเทศไทยดูไหม ว่าเขามีความสุขกับนโยบายส้นตีนแบบนี้เปล่า เฮ้ยต้องคิดทำนโยบายต้องคิด การที่คุณจะไปบีบคนแล้วบอกว่าเฮ้ย7 ปีเว้ยถ้าภาษีแพงมึงไปใช้ eco car อันนี้ไม่ได้ดูถูกเลเวลหรือ layer ของการแบ่ง segment รถนะเว้ย แต่สิ่งที่อยากจะบอกคือ eco car มันดีเหรอวะ eco car ไม่ใช่รถที่ดี นั่งสบายลูกเมียนั่งสบายญาติโยมนั่งได้เฮ้ยมันไม่ใช่รถแบบนั้น รถ segment นั้นเป็นรถใช้งานในเมืองง่ายๆขับไปต่างจังหวัดถามว่าให้คนเจ้าของไอเดียมขับ Honda Brio ไปเชียงใหม่อะกูไหมล่ะ มึงก็ไม่อยาก นั่ง Mercedes-Benz CE คาร์อะไรไปนู่น นั่ง BM ไปนั่งรถ Accord Camry นู่น Civic เอา จะบ้าเหรอวะ แทนที่มึงจะพัฒนาให้โอเคคุณภาพชีวิตคนดีขึ้นครบ7 ปีมีทางเลือกนะเดี๋ยวเราจะปรับราคารถเหี้ยอะไรก็ว่ากันไปมึงรับ ถ้ามึงรับซื้อรถกูโอเค ในราคาที่ดีกว่าท้องตลาดกูโอเคแต่ไม่ใช่มึงมาบีบเขาด้วยการที่มึงจะขึ้นภาษีแบบนี้ นี่